ว่าเฮ้ยโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงทำไมถึงย้ายกลับมาเมืองไทยอะไรเงี้ยเศรษฐกิจเมืองไทยอะไรแบบนี้พิมเคยชี้แจงไปแล้วว่า คำว่าพอของพิมอะคือเนี่ยพอ ฉันเปิดร้านไม่ได้หวังรวยหรือฉันไม่ได้หวังรวยเลยฉันหวังว่า อยู่กับลูกกับหลานฉันมีความสุขวันละพิมบอกตัวเองเลยนะว่า ฉันจะต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆวันหนึ่งที่ลูกเรียนจบฉันจะต้องมีเงินกลับมาเมืองไทยสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องหาให้ได้เดือนละ 40,000 50,000 เมียฝรั่งหลายๆคนนะคะที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ไม่คิดถึงเมืองไทยนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่ ค่าครองชีพสูงนะคะเงินเดือนค่าแรงถูกค่าครองชีพแพงต่างประเทศก็เช่นกันตอนนี้มันยากมากนะคะยากมากที่ ใครจะมีเงินเก็บนะคะเพราะว่า ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ นานมากแล้วนะคะที่เราไม่ได้ทำคลิปพูดคุยแบบนี้นะคะก็วันนี้ก็จะมาชี้แจงสำหรับ FC ใหม่หรือว่าแฟนคลับใหม่ๆที่เข้ามานะคะก็เยอะเหมือนกันนะคะพี่น้องก็พันกว่าเอ๊ะใช่ไหม เกือบพันแล้ว FC ใหม่ๆที่เข้ามาใครหลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้จักพิมพ์ชนกวันนี้ก็จะมาชี้แจงว่า เอ๊ะทำไมนะทำงานอยู่เมืองนอกมีงานประจำแม่งโคตรดีเลยงานสบายทำชั่วโมง2ชั่วโมงแม่งได้พักแล้วเจองานที่ดีหัวหน้าดีอะไรดีดีทุกอย่างแต่ทำไมมึงเลือกที่จะกลับมาเมืองไทยสภาพเศรษฐกิจเมืองไทยแบบเนี้ยที่มันแบบ โอ้ยล่อแร่และอะไรก็ไม่ดีพิมพ์จะบอกให้ทุกคนฟังณตรงนี้และอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ชี้แจงอีกแล้วเด้อจะไม่อธิบายอีกแล้วเด้อนะคะก็จะมาบอกว่าพิมพ์วางแผนไว้เรียบร้อยนะคะชีวิตอะไรความเป็นอยู่ต่างๆนะคะเพราะว่าเราจากลูกไปตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่ชั้นประถมจนตอนนี้ลูกเรียนจบมีการมีงานทำแล้วนะคะพิมพ์ถึงได้กลับมาในขณะที่ร่างกายเรายังแข็งแรงยังเป็นคุณแม่เป็นคุณยายคุณย่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะกลับมาดูแลครอบครัวทุกอย่างพิมพ์วางแผนชีวิตการใช้ชีวิตของตัวเองไว้เรียบร้อยพิมจะบอกพี่น้องว่าพิมเป็นแม่ลูกสามเป็นแม่เลี้ยงเป็นไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวสิเป็นแม่ลูกสามที่ชีวิตมีคน support ค่อนข้างน้อยมากๆส่วนมากพิมจะ support ชีวิตตัวเองพิมทำงานเดือนนึงนะคะพี่น้อง จะบอกว่าเยอะมากนะคะไหนจะส่งลูกเรียนไหนจะผ่อนรถนะคะ พิมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องอะไรแหละ FC เก่าๆอาจจะเคยได้ยินที่พิมเคยพูดนะว่าพิม support ชีวิตตัวเองนะคะส่งลูกเรียนภาระค่าเทอมนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านนะคะของลูกนะคะ เรา support ทุกอย่างอินเทอร์เน็ตอะไรมีหมดค่าน้ำค่าไฟไม่รวมที่เข้าไปโรงเรียนค่ารถค่าอะไรต่างๆอีกพิมเป็นคนที่ support ทุกอย่างพิมทำงานตื่นตั้งแต่ตี 4กลับบ้าน5 ทุ่มนะคะเพราะทำงานรับ2 job ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ที่ทำขับของขายพิเศษอีกนะคะเพราะว่าไงพี่น้องเพราะว่าเดือนหนึ่งนะคะเราจะต้องส่งพิมพ์เอ๊ะอยากมีรถนะคะเผื่อ พ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัว นะคะเจ็บป่วยไข้ขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนใครก็เลยทำงานมีเงินได้สักพักหนึ่งนะคะก็เลยไปดาวน์รถเก๋งมาคันหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไว้เจ็บไข้ได้ป่วยเวลาใครเดือดร้อนมีธุระอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นต้องใช้นะคะแล้วพิมก็ผ่อนด้วยตัวเองเป็นเงินตัวเองทุกบาททุกสตางค์ไม่มีใคร support นะคะ support ตัวเอง แรกๆนะคะเดี๋ยวพิมจะมาทำคลิป น่าจะเป็นการทำคลิปเกี่ยวกับการพูดคุยอะไรอย่างงี้ดีกว่าต่อเลยค่ะก็ เอาถึงไหนแล้วพี่ <laughs> พูดไปพูดมาก็ลืมเนาะทีนี้ก็พิมเป็นคนไม่มีคนอะไร support แล้วก็ถึงแต่ว่าเป็นคนที่ยืนด้วยขาของตัวเองมันมั่นคงอ่ะพี่น้องเราไม่ต้องยืมขาใครมาเรายืนด้วยตัวเองเราทำอะไรด้วยตัวเองมันจะมั่นคงมากถึงแม้จะล้มเราก็ล้มด้วยตัวเองไม่มีคนสมน้ำหน้าเพราะว่าเรายืนด้วยตัวเราเองอ่ะพี่น้องเราไม่ต้องไปเดือดร้อนใครและไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็พิมพ์ผ่อนรถ5ปีนะคะตัวเองพี่น้องก็เป็นรถ โตโยต้านะคะราคาไม่แพงเป็นธรรมดามากทุกคนเครื่อง 1,200 อะไรเงี้ยเครื่องประมาณ 500,000 กว่าบาทนะ ก็เมียฝรั่งอย่างพิมพ์ชนกก็ได้แค่นี้นะคะพิมพ์เป็นคนที่ อะไรอะพี่น้องไม่ค่อยอะไรมากกับชีวิตเพราะว่าเราเข้าใจสัจธรรมการใช้ชีวิตเราเห็นหลายๆด้านเห็นการใช้ชีวิตของ เมื่อก่อนเราอยู่เมืองไทยนะคะเราอาจจะเห็นอีกมุมนึงแต่เมื่อเราไปเมืองนอกอะเราจะต้องวางแผนทุกอย่างเพราะว่ามันไม่มีใครมา support เรา ใครนี่ที่มีสามีดีพิมบอกว่าคุณโชคดีมากที่มีคนคอย support คุณตลอดแต่คุณอย่าลืมว่าวันใดที่คุณสามารถ support ตัวคุณเองได้สามารถ support ครอบครัวคุณได้คุณจะดูเป็นคนที่คุณจะเป็นคนที่ภูมิใจในชีวิตของคุณมากนะคะแล้วก็เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรมีหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงทำไมย้ายกลับมาเมืองไทยอะไรเงี้ยเศรษฐกิจเมืองไทยอะไรแบบนี้พิมเคยชี้แจงไปแล้วว่า คำว่าพอของพิมอะคือเนี่ยพอ ฉันเปิดร้านไม่ได้หวังรวยหรือฉันไม่ได้หวังรวยเลยฉันหวังว่า อยู่กับลูกกับหลานฉันมีความสุขวันละ 300-400 ฉันก็อยู่ได้ค่าเช่าไม่มี ค่าน้ำค่าไฟลูกจ่าย พี่น้องทุกคนจะคิดว่ายังไงคุณจะไปตื่นตี 4คุณเคยเจอไหมไปอยู่แบบหิมะตี 4แล้วแบบ <sighs> นั่งร้องไห้อยู่ป้ายรถเมล์คนเดียวประมาณเนี้ย แล้วแบบบางทีเราลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะทุกคนมันประมาณตึก 3-4 ชั้นนะบางทีมันมีแค่ 3-4 คนบางทีมีผู้หญิงอย่างเราแค่คน2คนอะไรเงี้ย ถามว่ากลัวไหมอ๋อมันก็มีอยู่แล้วที่เกิดการกลัวพอเราได้ไปใช้ชีวิตเมืองนอกพิมบอกตัวเองเลยนะว่า ฉันจะต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆวันหนึ่งที่ลูกเรียนจบฉันจะต้องมีเงินกลับมาเมืองไทยสักก้อนหนึ่งเพื่อมาทำอะไรก็แล้วอะไรก็สักอย่างนึงนั่นแหละ หลายๆคนอาจจะว่าเฮ้ย พิมพ์ไม่ได้โง่นะคะทุกคนพิมพ์ไม่ได้โง่พิมพ์วางแผนมาถูกต้องนะคะ การที่ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐมากนะคะ พิมพ์ไม่มีภาระใดๆเลยนะตอนนี้นะคะพี่น้องไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องหาให้ได้เดือนละ 40,000 50,000 นะคะพิมพ์มีบ้านอยู่ตอนนี้นะคะมีร้านค้าขายของนะคะอยู่กับลูกกับหลานแค่นี้นะคะแล้วก็ พิมพ์ใช้ชีวิตต่างประเทศ พอพิมพ์ได้ไปเที่ยวหลายๆประเทศได้เห็นหลายๆประเทศนะคะทุกคนพิมพ์กล้าพูดว่าถ้าพิมพ์อยากไปประเทศไหนพิมพ์ไปได้นะคะไม่ได้เดือดร้อนด้วย นะคะเพราะ การที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศในแถบยุโรป คุณไปเที่ยวประมาณ 4-5 ประเทศเท่ากับคุณมาเมืองไทยแค่ครั้งเดียว ตั๋วเครื่องบินก็ไม่แพงอาหารการกินก็ไม่แพงนะคะทุกอย่างไม่ได้แพงคุณสามารถไปได้ 4-5 ประเทศเลยนะคะพิมกล้าพูดเลยว่าเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ไม่คิดถึงเมืองไทยนะคะทุกคนล้วนคิดถึงทั้งนั้นและพิมจะบอกว่าไอ้คนที่นู่นนั่นอู้ที่นี่บางคนไม่ได้กลับไทยเป็น10 ปีก็มีอ่ะเพราะว่าอะไรใช้ชีวิตมันคนเราพอไปได้ใช้ชีวิต อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งยุโรปนะคะการเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยมันก็จะคนละอย่างกับอยู่เมืองไทยนะก็จะแต่งตัวดีเราออกไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอจะกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีเงินค่ะเพราะว่าตัวเองไป support ชีวิตที่อยู่ เมืองนอกหมดแล้ว การที่จะมาเมืองไทยสักทีถ้าผัวไม่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ก็ไม่ได้กลับนะคะอย่างบางคนมีลูกหลายๆคนนะคะพี่น้องทุกวันเนี้ย พิมจะบอกเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่ ค่าครองชีพสูงนะคะเงินเดือนค่าแรงถูกค่าครองชีพแพงต่างประเทศก็เช่นกันตอนนี้มันยากมากนะคะยากมากที่ ใครจะมีเงินเก็บนะคะเพราะว่าทุกอย่างทุกคนจากกาแฟเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยซื้อ42 บาท42 โครนนะทุกวันนี้มันก็ขึ้นเป็น 60-70 double เลย double ราคาขึ้นมาแต่ค่าแรงยังเท่าเดิม คนที่จะอยู่ได้คือคนที่วางแผนชีวิตมาดีคนที่นึกถึงอนาคตคนที่มองไปอนาคตข้างหน้าคนแบบนี้จะไม่เดือดร้อนคนที่ทำไปกินไปเรื่อยทำไปกินไปเรื่อยทำไปอุ้ยเดี๋ยววันที่25เงินเดือนกูก็ออกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็กินได้แค่นั้นนะทุกคนแต่ว่าออกไปข้างนอกอู้ต้องเต็มที่ติปนักร้องไปเที่ยวดูคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วไม่ใช่เราไปเห็นมาเยอะแล้วพี่น้องนะบ้านพิมพ์นี่อยู่ชลบุรีพัทยานี่ฉันขับรถไปเช้ามาเปิดร้านขายทำผมสมัยแต่ก่อนฉันเที่ยวมาจนเยอะแหละ นะคะแล้วก็ได้เจออะไรที่มันเป็นหลายๆอีกมุมพิมพ์เคยทำคลิปแล้วว่า พิมพ์เคยไปเห็นหลายๆประเทศนะคะไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าประเทศไทยและพิมพ์จะบอกว่าคนไทยทำไมถึงอยากไปอยู่เมืองนอกทั้งๆที่ฝรั่งอยากมาอยู่เมืองไทย นะคะฝรั่งอยากมาอยู่เมืองไทยหนึ่งค่าครองชีพถูกพอเขา คิดว่าเออเนี่ย50 55นะคะถ้าเขาเกษียณออกมาแล้วเขาจะได้เงินประมาณนี้แต่มาอยู่เมืองไทยเขาจะอุ๊ยเขาจะมีเงินเยอะขนาดนี้ทำไมถึงต่างชาติคนยุโรปถึงจ้องที่จะหาเมียไทยนะเพราะคนไทยมีที่ดิน คนเมืองนอกไม่มีใครมีที่ดินนะคะไม่มีใครมีที่ดิน ทุกคนจะต้องซื้อนะคะ lägenhet คุณก็เช่าคุณก็ซื้อได้ lägenhet นะคะไม่มีใครซื้อที่ดินได้5ไร่10ไร่เพราะฉะนั้นทำไมฝรั่งถึงอยากหาเมียไทยนะแล้วก็จะมาพูดถึงว่าทำร้านกาแฟไปกี่หลักแล้วก็หลายหลักอยู่นะคะ หลายหลักอยู่นะคะก็ ทะลุเป้าไปมากมายแต่ทำไมพิมพ์ชนกเคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยมันทะลุเป้าไปแล้วนะคะค่อนข้างที่จะอุ๊ยทำยังไงดีพิมพ์ที่บอกพี่น้องว่าพิมพ์เป็นคนที่วางแผนทุกอย่างมาดีมาก อาจจะไม่ได้มากที่สุดแต่วางแผนทุกอย่างก็คือทุกคนประหยัด การกินข้าวซื้อกับข้าวเคยช้อปปิ้งเคยอะไรก็ไม่ซื้อนะคะใช้ของเก่าๆกินข้าวก็ก๋วยเตี๋ยวบ้างข้าวราดแกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย20-30 บาทอะทุกคนตอนนี้คือจะต้องเอาเงินไปให้ตรงร้านค้าก่อนไปไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ลูกค้ารอเยอะมากค่ะทุกคนรอเยอะมากแล้ววันก่อนวันเปิดร้านนะคะพิมก็จะไลฟ์ให้พี่ๆน้องๆดูหลังจากที่แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทะลุเป้าไปเลยทุกคนไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าตัวเองจะทำได้นะคะณวันนี้พิมชนกก็ทำได้ก็ดีใจมีบ้าน มีหลังคานะคะกันฝนไม่ให้หลานไม่ให้ลูกนะคะเปียกฝนนะคะเป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวนะคะ คนพิมพ์บอกว่าบางทีพิมพ์เป็นคนที่แบบว่าทุกคนในแง่มุมที่อาจจะเป็นบ้าๆบอๆคอแตกแต่จะบอกว่าถ้าคุณได้ค่ะมาคุยกับพิมพ์ชนกจริงๆพิมพ์ชนกเป็นคนที่มีทัศนคติที่จะพาทุกคน ไปก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแบบมั่นคงอะนะคะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นเราพูดไป พี่น้องอาจจะไม่เชื่อแล้วพิมพ์ถึงบอกว่าให้พี่น้องดูความสำเร็จ ไปเรื่อยๆของพิมพ์ไปเรื่อยทีละ step step พิมพ์จะบอกพี่น้องว่าพิมพ์เป็นคนที่เป็นพิมพ์กล้าพูดว่าพิมพ์เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและมีศักยภาพความเป็นผู้นำสูง นะคะเพราะอะไรเพราะหลายๆคนมันมีหลายๆคนนะตอนที่พิมพ์ย้ายไปอยู่สวีเดนทำไมไม่เอาลูกมาล่ะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรก็ดีกว่าทุกวันนี้ลูกคุณยังกระจอกกระจ๋อยอยู่เลยฉันจะบอกให้ทุกวันนี้ลูกพิมพ์ชนกเงินเดือนเท่าๆกับคนอยู่สวีเดนนะจ๊ะ เพราะอะไรเราบ่มเราสอนพี่น้องเราบ่มเราสอนเราบอกนะคะ เราเป็นตัวอย่างให้ลูกเราเป็นตัวอย่าง บางทีการบอกการสอนน่ะแล้วแบบพี่น้องเข้าใจไหม พี่น้องกับหลายๆ FC แฟนคลับก็เป็นถูกไหมที่แบบว่า โอ้ยพูดไปเถอะมึงยังทำไม่ได้เลยแล้วมึงจะมาสอนคนอื่นทำไมถูกไหม นะพิมก็คิดว่าเป็นคนอย่างนั้นพิมพูดด้วยและพิมเป็นคนที่ไม่พูดจาล่ำไรแล้วก็เป็นคนที่ไม่พูดบ่อยๆนะคะจะพูดไปด้วยครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะไม่พูดแล้วก็จะทำให้ลูกเห็น ทำให้ลูกเห็นวันใดที่เขาเห็นเราอะเหนื่อยทุกคน จะบอกว่าคนไม่มีสิ่งไหน นำพาคำสอนเราได้ดี นอกจากเราเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะคำพูดคำจาพี่น้องอาจบางคนอาจอู้คำพูดคำจามึงดีมากเลยแม่แต่ชีวิตครอบครัวแม่งเหลวแหลกลูกแม่งเกาะพ่อเกาะแม่กินไหนแม่อยู่เมืองนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลูกฉันไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีใครมาเกาะฉันซื้อให้ด้วยให้เงินใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรเขาเห็นเรามาตลอดว่า เขาเห็นเรามาตลอดเราลำบากเราเหนื่อยอยู่คนเดียวตั้งแต่เราก็ไม่เคยบ่นเหนื่อยแค่ไหนนะคะเหนื่อยแค่ไหนแบบขาไม่มีแรงจะเดินแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นให้ลูกได้ยินบอกยังไหวอยู่เสมอขอให้ลูกบอกพิมเคยทำคลิปแล้วว่า แม่มีปัญญาที่จะส่งเรียนนะอยากเรียนเรียนไปเลยนะคะอยากต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเรามีส่งให้ลูกตลอดเพราะว่าเราคิดว่าเพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาจุดชีวิตที่แบบว่าไปหาพึ่งพาใครไม่ได้เพราะเขาคิดว่าเราจะไม่มีคืนอะไรอย่างเงี้ยพอเราผ่านจุดนั้นมาได้ ผ่านช่วงชีวิตที่มันตกต่ำมามากๆแล้ววันหนึ่งเราขึ้นมาได้ มันจะเป็นบาดแผลที่ เราเย็บเองได้เรารักษาเองได้แล้วมันจะดีขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นแล้วมันจะไม่กลับไปเป็นอีกนะคะ แล้ว ก็ พิมพ์ก็ไม่มีอะไรนะคะวันนี้ก็มาชี้แจงเรื่องนี้สำหรับ FC ใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะคะว่าพิมพ์ไม่ได้โง่แน่นอนนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครไปอยู่ซะก่อนแล้วคุณจะคิดว่า เฮ้ยพิมพ์กล้าการันตีได้เลยนะฝรั่ง100คนคุณไปถามเลยนะคะไปถามเลยมึงอยากไปอยู่ประเทศอะไร ไทยแน่นอน หลายๆคนอยากมาอยู่เมืองไทยแต่ด้วยเหตุผล ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถที่จะย้ายมาอยู่ได้ นะคะ 1เงิน นะคะเงินเป็นตัวสำคัญเพราะฝรั่งหลายๆคนยังติดหนี้บ้าน และฝรั่งหลายๆคนกู้เงินธนาคารไปสร้างบ้านสร้างอะไรให้เมียที่เมืองไทยทางนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่จะบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกนะคะพี่น้อง ก็แบบนี้แหละค่ะการใช้ชีวิตของฝรั่งคนรวยเจอคนรวยดีก็ดีนะคะเจอคนไม่รวยก็ไม่รวยนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องก็จะมาชี้แจงให้ทุกคนได้ยินนะคะแล้วก็ได้ฟังนะคะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะว่า มันเป็นอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ ฉันไม่ได้จะทำว่าให้มันรวยให้มีรายได้เดือนละ 30,000 50,000 เดือนละแสนนะคะ ฉันเปิดไปปุ๊บฉันอยู่กับหลานฉันฉันมีความสุขมันเป็นความฝันของฉันฉันไม่มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟลูกฉันก็จ่ายโอเคไหมคะ แล้วเจ้าทีจะบอกว่าถ้าพิมพ์เบื่อจากตรงนี้พิมพ์เบื่อจากตรงนี้นะร้านกาแฟพิมพ์ก็ยกให้ลูกและพิมพ์ก็ไม่ได้คิดว่าพิมพ์จะทำให้ตัวเองด้วยพิมพ์ก็จะทำไว้ให้ลูกไม่ว่า บางทีอาจจะคนใดคนหนึ่งเขารับผิดชอบตรงนี้ไปนะคะพิมพ์ก็จะ กลับไปสวีเดนก็ได้นะคะมีงาน support พิมพ์ เหมือนพิมพ์บอกว่าถ้าปีหน้าพิมพ์กลับไปหน้าร้อนพิมพ์ก็มีงานก็คือทำเล็บกับเพื่อนนะคะ คือยังไงทุกคน คนเราถ้ามีประสบการณ์ผ่านงานมาแล้วอะมันหาง่ายนะและเราการที่เราทำประวัติดีๆนะคะ การเวลาที่สวีเดนเวลาเราจะไปสมัครงานอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะมีประวัติขึ้นทางคอมพิวเตอร์เพียงแค่บริษัทนั้นๆนะคะ search หา person number ก็คือบัตรประชาชนของเรานะคะก็จะขึ้นเลยประวัติการทำงานตรงนี้ตรงนี้ทำงานดีไหมอุ๊ยอีนี่ทำ3วันออก4วันออกตรงนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนในชีวิตของคนเรานะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ตอนนี้ฉันสามารถที่จะ support ตัวเองและสามารถที่จะ support ครอบครัวได้ฉันจะทำมันออกมา สำหรับฉันตอนนี้ณตอนนี้เมื่อไหร่ที่ฉันเปิดร้านฉันถือว่ามันดีสำหรับฉันแล้ว ฉันและพิมพ์ชนกก็พอใจมากๆแล้วเช่นกันนะคะก็ขอขอบคุณความหวังดีของพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงพิมพ์ชนกว่าเฮ้ยเปิดร้านมาแล้วมันจะไม่มีคนมากินอะไรอย่างเงี้ยด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ก็พิมพ์จะพูดอีกณตรงนี้เลยว่าเศรษฐกิจณเกาะโพเป็นคนมีเงินนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแบบคล้ายๆเยาวราช2เหมือนที่พิมพ์ถ่ายคลิปให้ดูอะเนาะก็คือโอ้โฮเป็นยังไงล่ะพี่น้อง คือกาแฟแก้วละ40อะ70 80เขาก็มีเงินซื้อนะคะ และร้านกาแฟก็เกิดขึ้นเยอะมากมาก ประมาณที่เกาะโพก็ประมาณ30 40 30ล้านได้40ล้านได้นะคะก็ลูกค้าเขาก็เลือกกินนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งตำบลตำบลหนึ่งอะมันไม่ได้มีแค่100 200คนนะคะมันมีเป็นพันหลายพันคนนะคะ ก็ วันหนึ่งเช้าหนึ่งไงครอบครัวพิมเคยบอกแล้วไงเมื่อก่อนฉันเคยเปิดพิมเคยเปิดขายไปแล้ว เคยเปิดแล้วก็ลองตลาดไปแล้วนะคะผลตอบรับดีมากมากเดือนหนึ่งก็ พิมพ์เปิดขายไปประมาณเดือนหนึ่งไหมทุกคนเดือนนิดๆเนาะก็จะได้ก็ได้อยู่นะ20,000กว่าบาท30,000นะคะเออ แล้วคุณไปทำอะไรได้พิมพ์เคยบอกพี่ๆน้องๆแล้วนะคะเคยทำคลิปบอกว่าเมื่อก่อนฉันต้องออกไปหาเงินอุ๊ยไกลบ้านมากหมื่นกว่าไมล์นะคะหมื่นกว่าไมล์นะคะนั่งเครื่อง10ชั่วโมงครึ่งนะออกไปหาเงินไกลมากข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปไปนู่นนะคะและแล้ววันหนึ่งฉันก็คิด ฉันก็สร้างความฝันของฉันขึ้นมาใหม่ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เงินมาหาฉันบ้างและแล้วใกล้จะถึงวันนั้นของฉันแล้วเงินก็จะมาหาฉันอย่างมากมายมหาศาลนะคะทุกคนค่ะก็ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วคลิปหน้าพิมจะมาชี้แจงว่า อะไรบ้างมีอะไรมาเล่าสู่พี่ๆน้องๆฟังบ้างหรือพี่ๆน้องๆอยากให้พิมพ์เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรนะคะพิมพ์ยินดีถ่ายทอดให้พี่น้องๆได้ฟัง ได้ฟังนะคะถ้าสิ่งไหนที่พิมพ์รู้จริงหรือว่า รับรู้มาหรือเป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาพิมพ์ก็สามารถถ่ายทอดให้พี่น้องฟังได้แต่ถ้าเป็นอันไหนที่พิมพ์ไม่เคยเจอไม่เคยรู้มาก่อนพิมพ์ก็ไม่สามารถที่จะมาทำคอนเทนต์ ชี้แจงอธิบายอะไรต่างๆได้นะคะ ก็พิมพ์ก็ขอขอบคุณพี่น้องๆทุกคนเช่นเดิมนะคะ วันนี้ 18 นาทีแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ